ก็สวัสดีจากวรจักรนะครับ ในวันที่ฝนโปรยปราย ผมมาที่เนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินตลาดนัดคลองถมตอนกลางคืนเล่นนะครับ ซึ่งที่นั่นน่ะก็คือจะมีพวกโมเดลกล่องสุ่มเยอะมากเลยนะ ใครที่ชอบพวกโมเดลเนี้ยก็สามารถมาเดินดูได้นะครับผม เพราะว่าอย่างพวกกล่องสุ่มอย่างเงี้ย รู้สึกว่า ตอนเนี้ยที่คลองถมอะก็เริ่มจะบูมแล้วนะครับ เพราะว่า ร้านค้าเนี่ยเขาเห็นตลาดใช่ไหมว่าคนแบบต้องการเยอะเงี้ยเขาก็เอามาขายกันเยอะ ซึ่งผมเคยไปดูที่พวก สะพานเหล็กเนี่ยครับ แล้วก็ บิ๊กจตุจักรนะ ราคาก็ค่อนข้างแรง โดยเฉพาะบิ๊กจตุจักรเนี่ยราคาแรงอยู่ แต่ว่าสะพานเหล็กยังอยู่ในราคาที่ พอจะรับได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดู ตลาดคลองถมกลางคืนว่า ราคาจะแรงพอๆกับที่ บิ๊กแล้วก็สะพานเหล็กหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราก็กินข้าวก่อนนะ เพราะว่าฝนตก แล้วร้านค้าก็ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าโดนฝนถล่ม ผมก็ เลือกอะไรไม่ได้ ก็ต้องรอเขาก่อน ตอนนี้ก็ กินข้าวไข่เจียวก่อนครับผม
นี่ครับ อันนี้คือข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นะครับ ราคา 50 บาท มาพร้อมกับน้ำวุ้นใบเตย 20 บาท
เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จผมว่า ฝนก็เริ่มซาแล้ว แล้ว ร้านค้าเนี่ยก็น่าจะเริ่มตั้งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะไปเดินดูได้
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เริ่มตั้งร้านกันแล้วนะครับ แต่ว่าฝนก็ยังปรอยๆลงมานะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูก่อนนะครับ วันนี้ร้านไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้ก็จะเริ่มจากของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆนะ คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะร้านเต็มเลยนะครับ นี่ก็มีกล่องสุ่มนะที่แกะแล้ว แล้วก็เอามาขายนะครับ ก็มากับกล่องเลยนะ พวกมอลลี่นะครับ Powerpuff เห็นไหมชมพู อันนี้ก็คือ ลาบูบู คอลเลกชันล่าสุดนะ ก็โอ้โห 750 บาท ราคาก็ยังแรงอยู่นะครับ อันนี้ก็ ลาบูบูฟรุตนะครับ 450 บาท ก็มาเลือกดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะ วางใส่ตะกร้าไว้ แล้วก็มาคุยๆเลือกดู เขาก็จะแพ็คไว้กับกล่องเลยนะ นี่ก็มอลลี่นะครับ มากับลาบูบูตั้งโชว์ไว้ก็ มีเยอะนะที่เนี่ย พอๆกับสะพานเหล็กแล้วก็มิกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในลังแบบนี้ แล้วคนก็มาค้นกัน อยู่ที่ว่าจะเจอตัวอะไรถูกใจหรือเปล่านะครับ แต่ราคาก็ต้องมาดูกันอีกทีนะ เพราะว่าแต่ละร้านก็ไม่เท่ากัน
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่านะครับ เราว่าฝนมันตกไงร้านก็ยังไม่ค่อยตั้งกันเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มทยอยกันมาแล้วนะข้างหลังผมเนี่ยเห็นไหมพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับร้านน่าจะเยอะกว่านี้ตอนนี้มันแบบยังโล่งๆอยู่ครับผมก็ เดิน survey ไปก่อนนะครับ
ที่เห็นอยู่อันนี้ก็คือเสื้อผ้าของลาบูบูมาการองนะครับ ก็มีพวกหมวกชุดต่างๆ เอามาใส่กับน้องอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนชอบแต่งตัวให้น้องนะครับ ก็ที่นี่ก็มีนะชุดหลายแบบเลย ลองมาดูกันนะครับ อันนี้คือทางเข้ามานะ ที่ติดกับถนนวรจักร ใครที่มาทางนี้ก็เดินเข้ามาได้ ตรงนี้ก็ขาย ไส้กรอกใช่ไหม ขายของกินด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีเนี่ยตุ๊กตาลาบูบูก็กำลังฮิตนะ แล้วก็นี่ลาบูบูมาการองแกะแล้วก็มาดูกันได้นะครับ ตรงนี้แผงก็เริ่มตั้งแล้วนะครับ คืออีกโซนหนึ่งคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไดมูใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เหมือนจะมีลาบูบูคอลเลคชันล่าสุดด้วยนี่ครับ ก็เห็นไหมราคาแต่ละร้านก็ไม่เท่ากันนะ คือเราก็ต้องมาเดินดู หลายๆร้านก่อนจะตัดสินใจซื้อ แล้วก็มีเนี่ยตุ๊กตาลาบูบูตัวใหญ่ตัวนั้นก็น่าจะราคาเอาเรื่องอยู่นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้ว แม้ว่าฝนจะโปรยปลายนะวันนี้ สำหรับตลาดคลองถมกลางคืนก็คือเขาจะเปิดวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ ขายตั้งแต่ประมาณ 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะ โดยประมาณ ซึ่งโดยปกติแล้ววันเสาร์เนี่ยร้านค้าจะเยอะกว่านะครับ เพราะว่าเดิมทีเขาขายเฉพาะวันเสาร์วันเดียว ก่อนที่จะเพิ่งจะมาขยายเป็นวันศุกร์อีกวันหนึ่ง ก็ทำให้วันศุกร์ยังแบบอาจจะยังไม่พีคเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เป็นวันทำงานอยู่เนาะ นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ มีกล่องสุ่มอีกเพียบเลยเห็นไหม คนก็มุงดู ตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาแกะแล้วก็ห่อซองไว้แบบเนี้ย ก็โชว์ให้เห็นเลยว่ามีตัวไหนบ้าง อันนี้ก็จะดูง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในลัง คือมันเรียงไว้เลยเนี่ย เห็นไหม ส่วนใหญ่เราก็จะ เห็นเลยว่ามันเป็นตัวที่เราชอบหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น Powerpuff ใช่ไหมครับ อันนี้สเกลแพนด้ารัวๆเลยนะ ชอบตัวไหนก็ ลองดูนะครับผม พรุ่งนี้ก็มากันได้นะวันเสาร์ ฮิโรโนะก็มีนะ ตัวน่ารักน่ารักเพียบเลย อันนี้ตัว robot ผมก็ชอบนะฮิโรโนะ แต่ยังไม่ได้มีเข้ามาในคอลเลกชันเลย ตอนนี้มีอยู่แค่มอลลี่กับลาบูบูนะครับ ไปกันต่อครับ ดูไปเรื่อยๆนะ ก็ไล่ไปทีละร้านครับ ตัวนี้ชื่ออะไรผมไม่รู้จักนะ แต่มีลาบูบูด้วย แล้วก็นี่ลาบูบูหุ่นยนต์ ราคาไป 590 เลยนะ ตัวหัวกะโหลก ก็ถือว่า ราคาก็ดีดไปไกลแล้วนะ ลาบูบู ตั้งแต่ลิซ่าถ่ายรูปลง ส่วนตรงนี้ก็เนี่ยครับ โซนของเล่นฝั่งอเมริกันนะครับ มีกรูท มีสแลมดังก็ฝั่งญี่ปุ่นปะปนกันไปนะครับ ดราก้อนบอลก็มี อันนี้ก็มาดูตัดเลี่ยนจากกล่องสุ่มบ้างนะครับ ก็ซิล่าก็มีนะครับ แล้วก็นี่ สแลมดังนั่งเป็นเซตทีมเลยนะครับ 5 คน แบทแมนก็มีนะ แล้วก็นี่ชินจังใส่หน้ากาก ไปกันต่อครับ อันนี้ก็ยัง ตั้งร้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าฝนมันตกอยู่ โอ้ข้างหน้าคนเยอะเลย สงสัยจะมีของดีนะ ถึงไปลุมดูกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย นี่ให้ดูร้านตรงนี้ก่อนนะครับ ร้านนี้เขาขายอะไรอ่ะ เราเดินไปก่อนละกัน อันไหนแวะก่อน อ๋อ ก็มีกล่องสุ่มชินจังครับ จาก 52 ทอย แล้วก็โมเดลรถนะครับ ขนาด 1:32 ก็ เล็กกว่าของจริง 32 เท่านะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมตัดเลี่ยนจาก อาร์ทอย นะครับ ส่วนนี้ก็มอลลี่ก็มีนะ ตรงนี้ก็ 200 บาททุกชิ้นนะครับ พวกโมเดลนักมวยปั้มนะ แล้วก็มี Power Ranger อันนี้ก็ WWE นะครับ โรมันเรน มีหลายตัวเลย อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ เดี๋ยวขอคุยดูก่อนนะครับ จะมีเนี่ยพวก Power Ranger แล้วก็ มวยปั้มผมรู้จักอยู่แค่โรมันเรนเอง ส่วน อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นบล็อกเลสเนอร์หรือเปล่า 200 ทั้งกล่องนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นงาน Funko Pop นะครับ หลาย character เลยนะ นี่ลิซาดอนก็มี เป็นกล่องใหญ่ด้วย แล้วก็เอเลี่ยนใน Toy Story นะครับ ก็ลองดูนะ ชอบตัวไหน เขาก็มาศุกร์เสาร์นะครับ ใครว่างหลังจากนี้ก็ตามรอยมาได้นะครับ ส่วนตรงนี้โซนของถูกนะครับ 40 บาท ทุกชิ้นเลยนะ ก็จะมีเนี่ยพวกมดแดงมดเอ็ก หลายตัวเหมือนกันนะครับ ลองมาคุยดู เอาไป ตั้งโชว์เล่นขำๆได้นะ หรือว่าเอาไปให้เด็กๆที่บ้านเล่นได้นะครับ เพราะว่า ราคาเขาไม่ได้แรงมาก ถ้าเกิดแบบเขาเอาไปเขวี้ยงเงี้ย เด็กไม่ได้ถนอมมากก็ไม่น่าจะเสียดายกันเท่าไหร่ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้าย พ่อค้าก็เริ่มทยอยมาตั้งร้านกันเยอะแล้วนะ ตรงนี้คนก็มามุงกันเยอะ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซนของเล่นแบบแนวคลาสสิกนะ เป็นของเล่นแบบเก่าๆวินเทจอย่างเงี้ย ใครที่สายวินเทจกำลังมองหาอยู่อย่างเงี้ย อย่างพวกหุ่นเหล็ก พวกนี้เห็นไหมก็มีนะครับ มิกกี้เมาส์ อะไรประมาณนี้
ตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับ คนก็เริ่มมากันแล้ว หลังจากที่ฝนซาไปครับ ผมก็เดินวนมาหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าปกติ ร้านจะเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้มันวันศุกร์ด้วยแหละ แล้วก็ฝนตกด้วย ก็เลยทำให้ร้านค้ามาตั้งน้อยหน่อยวันนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่น่าจะมีมาเพิ่มกว่านี้ละสำหรับร้านค้า
ผมก็ยังคงไหลไปกับฝูงชนอยู่นะครับ ก็ยังคงอยู่ในดงคลองถมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีนี่สายชาร์จโทรศัพท์ลายลาบูบูด้วยนะ แล้วก็นี่ ตุ๊กตาตัวใหญ่ เดี๋ยวเดินวนของตอกนี้ดูบ้างนะครับ หลักๆที่เห็นก็จะเป็นกล่องสุ่มเนาะ ไม่ค่อยจะมีแบบของเล่นอย่างอื่นมาแซมสักเท่าไหร่ เป็นกล่องสุ่มสักประมาณ 60-70% เลย อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะครับ แซมๆมา อย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ย ก่อนที่พวกกล่องสุ่มอาร์ตทอยจะดังเงี้ย มันก็จะมีแบบ พวก Dragon Ball One Piece เยอะอยู่นะ แล้วก็เป็นแบบของเล่นฝั่งอเมริกัน แต่ผมมาวันนี้เนี่ย โอ้โห ส่วนใหญ่เห็นแต่กล่องสุ่มทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็กล่องสุ่มอีกแล้ว แล้วก็มี Molly Space นะครับ ขนาดกลาง จำไม่ได้ เขาเรียกว่า 400 หรือ 600% แล้วก็อันนี้ ลาบูบู ชาวสวนที่เป็นที่นิยมอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็มีนะครับที่นี่ เห็นแล้วก็น่ารัก ไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมก็เดินวนมาหลายรอบแล้วนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็เดินวนรอพวกพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาตั้งร้านนี่อย่างเงี้ย ก็ทยอยมากันทีละร้าน2ร้าน นี่ผมเดินวนมาประมาณ 3-4 รอบได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะจาก Toy Story นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไอตัวสีน้ำตาลเมื่อกี้นี่บัซไลท์เยียร์ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวเนี้ยมีรูตรงหัวด้วย เหมือนจะเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยมั้งเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ใครจำชื่อได้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ อันนี้ก็เนี่ยครับ Molly Space 2 นะครับ Baby Molly ก็มีนะ ดูเอานะครับ ราคาเป็นยังไง โอเคกันหรือเปล่า มาพร้อมกับลาบูบูหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็นี่ ลาบูบูโผล่มาจากถัง ผมก็เล็งๆไว้อยู่นะ ไอ้ลาบูบูตัวเมื่อกี้เนี่ย กระเป๋าก็มีขายนะครับ เอาไว้ใส่น้องกันน้ำกันฝุ่นนะครับ เป็นยังไง เอียนกันหรือยัง วันนี้ผมพามาดูอาร์ตทอยแบบช่ำๆเลยเนี่ย แทบไม่ได้ถ่ายอะไรเนี่ย เจอแต่อาร์ตทอยนะครับ อันนี้ก็ซีโมโม เป็นเวอร์ชันไม่มีการ์ดนะครับ เวอร์ชันนี้ นี่ก็ลาบูบู ตะกร้านี้ทั้งตะกร้าเลย จริงๆผมก็อยากจะหยิบกลับบ้านหมดเลยนะ <laughs> ตะกร้านี้แต่ว่าเดี๋ยวโดนพี่เขาทุบหัวเอานะครับ มาวันนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ มาเดินดูก่อน เดี๋ยวเดินอีกสักแป๊บหนึ่งผมก็ว่าจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่าวนมา สักพักหนึ่งแล้วหลายรอบแล้ว แล้วก็วันนี้ ไม่น่าจะมีร้านมาเพิ่มแล้วนะ เพราะมัน2 ทุ่มกว่าแล้วอะเพราะว่าฝนมันตก อันนี้ก็เป็นลาบูบูนะ ลุงบ๊อบก็มีฮิโรโนะก็มานะครับ อันนี้ก็มอลลี่ ตรงนี้เขาก็เริ่มทยอยตั้งกันนะครับ นิดๆหน่อยๆ มาบ้างประปรายนะครับ แผงก็หายไปเยอะนะ เพราะว่าฝนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็โซนอาหารนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวนะ พอซื้ออาร์ตทอยปุ๊บก็ หาได้กินแถวนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเอาผ้ามากันนะ ฝนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกล่องเปียก อันนี้ก็ลาบูบูตัวใหญ่เลยนะครับ แพงแน่นอนตัวนี้
โอเคครับ จากที่ได้เดิน survey ดูราคาของอาร์ตทอยกล่องสุ่มที่ตลาดคลองถมตอนกลางคืนนะครับ ก็พบว่าราคาก็ไม่ได้ต่างจากมิตรจตุจักรแล้วก็เมกาพลาซ่ามากนะครับ ตัวที่แบบ เป็นที่นิยมของคนส่วนใหญ่เงี้ยราคาก็700-800นะ พวกหมายถึงแบบพวกตัวที่แบบแกะมาแล้วเงี้ยครับแล้วก็เอามาขายเงี้ย ก็มันก็น่าจะเป็นไปตามวัฏจักรนะครับ ช่วงนี้ขาขึ้นคนแบบว่าเข้าไปเล่นเยอะอะไรเงี้ยใครที่รอได้ก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะ ถ้าไม่อยากจะโดนราคาเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นราคาที่แบบสูงจริงๆนะครับ ซึ่ง Vlog ในการพามาเที่ยวตลาดคลองถมตอนกลางคืนก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ